ก็อยากจะเชิญได้เลยครับ
อาจารย์ครับอยากสอบถามว่าใน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ที่เชียงรายนะครับ การวิจัยของเราเนี่ย มันจะต้องถอดบทเรียนอะไรอย่างไรเพื่อที่จะให้รับมือในอนาคตได้ดีขึ้นนะครับ
สองเรื่องนะคือหนึ่งในเรื่องของข้อมูลเนี่ยยกตัวอย่างว่า ข้อมูลที่เข้ามาเนี่ยฝนเนี่ยมันจริงๆมันตกตั้งแต่คืนวันที่หกนะ และจริงๆยี่สิบเจ็ดท่วมแล้วนะแต่ข้อมูลเราก็เป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเนี่ยมันก็จะมีแหลกนิดหน่อยนะที่ทำไปแต่ว่าพื้นที่แบบเนี้ยถ้าเป็นพื้นที่แบบที่ ถ้าอย่างเชียงรายเนี่ยใช้เวลาอีกสักแปดชั่วโมงวันหนึ่งนี่มาเนี่ยข้อมูลที่แต่ถ้าเป็นข้อมูลที่ว่าตกนู้นแล้วก็ท่วมเลยเนี่ยผมว่าต้องเข้าใช้ใช้สูตรอาจารย์สุทธิศักดิ์ว่าชาวบ้านต้องรู้ตัวเองแล้วก็เตรียมปรับตัวแล้ว คือข้อมูลที่ลงมาทำนายเนี่ยบางทีไม่ทันเพราะเขาอยู่ในที่สูงอยู่แล้วท่วมมาในพื้นบทเรียนเราคือว่าเราจะใช้โมเดลอาจารย์สุทธิศักดิ์เนี่ยไปเตรียมความพร้อมชุมชนก่อน แล้วก็สมมุติเหตุการณ์นี้ไปถ้าเขาวัดเองแล้วเนี่ยเริ่มสีแดงปุ๊บเนี่ยเขาสามารถจะตัดสินใจที่จะหนีออกได้เลยนะฮะในแง่นี้เราก็พยายามปรับในวิจัยว่าถ้าเป็นพื้นที่ที่รวดเร็วทันใจต้องทำแบบไหนพื้นที่ที่มีเวลาหน่อยทำไงและพื้นที่แบบที่ลอยอย่างกรุงเทพลอยเจ็ดวันได้ทำไงผมว่าบทเรียนเราก็คือว่าต้องแบ่งประเภท แล้วก็จัดระบบให้เหมาะสมกับการ อันนี้คือส่วนซึ่งอยู่ในเกมเรานะตอนนี้เรากำลังทำเมืองเชียงรายพอขึ้นไปบนเขาก็ต้องใช้โมเดลเพราะฉะนั้นในงานวิจัยเราคือพัฒนาโมเดลในหลายๆแบบให้เหมาะกับทางความเป็นจริงแล้วก็ใช้ข้อมูลจากส่วนกลางเข้าไปเพื่อให้ matching กันในส่วนนี้ก็อย่างน้อยสุดก็คือลดความเสียหายแล้วก็ลดการเสียชีวิตก่อนส่วนระยะยาวนี่เป็นเรื่องการตั้งถิ่นฐานเนี่ยก็มีแนวการแนะนำหรือว่าอาจารย์สุวิศักดิ์ก็พยายามออกเรื่องกฎหมายนะฮะที่จะต้องในโปรเทคประกาศเป็นเขตบางอย่างแล้วถ้าเขาจำเป็นเนี่ยจริงๆแล้วเขาสามารถจะกู้เงินเพื่อจะย้ายบ้านได้ไหมนะเราไม่สามารถจะกู้ได้เลยนี่ผมคิดว่าแล้วอยากก็จะคิดในกรอบนั้นครับ เอางี้ก่อนกัน ไม่ทราบตอบไหมครับ ขอขอเชิญท่านอื่นก่อนครับ